ตอนนั้นมันมีสองอันไม่ใช่หรอ ขอลองบ้าง
เอา
น่ะอ้าวแล้วในของพี่อ่ะ
ก็ใช้กับพี่ชายไง
สวัสดี สวัสดี
อ่ะวางอย่างนี้ก็ได้ เล่นเล่นด้วยกัน
สวัสดีค่ะย่าเริ่มจากให้พิชากอดป้าป๋าให้พิชากอด
สวัสดีแผ่นแต่ตาตัน
ไม่เป็นไรวางไว้พี่ปัน
แบตเตอรี่จะหมดแล้วทุกคนครับ
ขอ อ้าว
เอา
พิชาเอาก่อนนะ
ไม่ใช่อ่ะงั้นงั้นต้องวางด้วยกันวางด้วยกัน วางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้อันนั้นหนูเล่นของหนูไป พี่ปันถอดออกมา
ฮะทำไม
<laughs> ป๊าป๊าจะลองเทสดู
สวัสดี สวัสดี
ไม่ต้องพูดไกลขนาดนั้น
สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล ได้ยินที่พี่วันพูดไหมครับ
ได้ยินพี่ปันวางไว้ก็ได้ครับป๊าป๊าอยากลองดูพี่ปันวางไว้
ขอลองฟังบ้าง
ขอลองฟังบ้างได้ไหมอะเฮ้ย
เสียงมันดัง
พี่อากับพิชาได้ยินที่พี่วันพูดไหม ไหม
ดังไหม
ได้ยินที่พี่ชาพูดไหมไหมไหมแม่ขอดูหน่อย
พี่ปันพี่ปันวางไว้พี่ปันไม่ต้องพูดดังครับ
สวัสดี
ดังไหม
สวัสดี
สวัสโอ้ยขอฟัง
สวัสดีค่ะ
เออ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 
ย่า
สวัสดี
ดิฉันไม่รักพี่ย่าแล้วนะ
พี่ปันก็รักหนูนะอย่าไปเชื่อคนที่ชื่อนะ
ขอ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 ฟังด้วย
ไหนพี่บอลขอลอง
อ่ะเรา
ฟังหน่อย
อ่ะเราให้พี่อ่ะเราให้ให้พี่ชาก่อนให้พี่ชาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปดึงผม
ต่อไปตาพี่อ่ะอ๋อขอบคุณ
นี่มันจะมีอีกอันหนึ่งนี่
จับดีๆวางวางดีๆวางไว้วางไว้ เด็กๆพี่ปันครับ พี่ปันบอกปาว่าพี่ปันเอาวางไว้ดีกว่า เออ
ต้องขอ
เอาวางไว้ก็ได้ค่ะป๊าป๊าอยากจะลองดูว่ามันวางวางมันก็ชัด
เอ้ยแต่ว่าหนูอยาก ได้ไหม
วางมันก็ดังเสียงมันดัง
เบชูตะตะโบตะตะตะโบตะตะโบ
เอ้ย
เบชู
พี่ปานวันนี้เราจะนำเสนอ
ซึ่งหรืออะไรนะคะ
แต่ไปนั่งขอฟังเพียง
มาพี่อะ
ขอฟังเสียงพี่ปันหน่อยขอฟังเสียงพี่ปันนะ
เราเราจะมาออกข่าวกันเลยพี่ย่ามาเร็ว
เดี๋ยวป้าดูซิเสียงมันดังขนาดไหน
เรามาออกข่าว สวัสดีครับก็จะมาดูเกี่ยวกับเกี่ยวกับเหตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ของ
ขออยากฟังอ่ะ ขอ
ป๊าป๊ารู้ครับ
เหตุการณ์ของของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นไงล่ะครับเขาเขาสร้างแบบโอ้โหมาเป็นปีมาเป็นเดือนนะคะจนกว่าจะได้อะ
โอ้ย ฟังให้หนูพูดบ้าง
และข่าวอีกคนนึงอยู่คนนี้ครับนัญญาสุจินดา
บ้าน
จังจิรากุลมั้ง
ขอฟัง ขอฟัง ขอฟัง
อ่ะพี่ชาพี่ย่าบ้างพี่ย่าบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอ
ค่ะพี่ยา
ดูไหม
พี่ยามาหน่อย
สัตว์ สัตว์ สัตว์บางชนิดเล็กทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ย
แล้ว
ค่ะ
เราอะตามหาหมดได้ยากมากเลยนะคะ ทั้งลิง
ไม่ใช่
ทั้งงูเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
ถ้ามันมาที่นี่ มันก็ไม่ชอบ มันต้องไปอยู่ที่ป่า รวม
รวมถึงใช่ไหมคะ
รวมทั้ง
รวมทั้ง
รวมทั้งพูด
รวมทั้งแต่หน่อยค่ะ
พูด พี่บันพูด พูด พูดแรงแรงกว่านี้อีก
ไม่ต้องแรงก็ได้พูดอย่างนี้ก็ได้ครับ
รวม
แต่หน่อยนะคะ
รวม รวมทั้งนกฮูกด้วยค่ะ
โอ้โห ตอนแรกพี่วันบอกว่ามดตะหน่อย
อ่าโอเค
ไหนพี่ปอขอลองฟังบ้างดี
ขอบคุณค่ะ
อืมชี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่มาเดี๋ยวพี่ชาพี่ชานี่มาให้ป๊าป๊าใช่ไหมมันต้องหนีบมันต้องหนีบไว้
นวสุจิต ตะหน่อยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าหนีบให้ เดี๋ยวมาลบกัน
ที่จริง
อ่าโอเค
หนูอยากหนีบ
ถือดีๆถือดี
หนูอยากหนีบ
ๆอ่า แล้วเราไม่ต้องจับละอ่า พี่ปันพี่ชาพี่ชากับพี่ย่าไปพูดสิ
สวัสดี สวัสดี ได้ยินไหม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชาไม่ต้องจับแล้ว
แต่หนูอยากจะวันนี้เราจะมาทำนำเสนอ
นำเสนอ
เรื่องถอดก็ได้ถอด วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง
โปแล้วค่ะพี่ย่า
ถ้าเออวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง
บ้านสัตว์นะคะ
บ้าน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 ของสัตว์เลี้ยง
บ้าน
นี่ค่ะสัตว์เลี้ยง
ใช่
สัตว์เลี้ยงไม่มีที่อยู่ อันนี้จะอยู่ของม้าลาย
เราเราเราก็เลยเราก็เลยสร้างสร้างสร้างโรงเรียนของสัตว์นะครับ
เราเลยต้องตั้งสัตว์สัตว์
ยังไม่แย่งกันไม่แย่ง
ใช่ไหม
ที่
กัน
ครับ ใช่ไหม
สัตว์
อ่ะเด็กๆ
ครับ
สัตว์ที่รับบาดเจ็บค่ะ
เด็กๆเด็กๆ